สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตออดิโอ ทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวัน วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ สิบสาม เดือน พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมจะพามาชมเป็น ตัวแรกนะครับเป็นตู้เบสนะครับเบสสูตรเทอร์โบนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการตู้เทอร์โบนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นตู้ตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหานะครับในส่วนของความลึกนะครับลึก แปดสิบ นะครับสูง แปดสิบ นะครับกว้าง กว้างอยู่ ห้าสิบ เจ็ด นะครับ ชมในส่วนความกว้างนะครับ กว้าง ห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหานะครับตู้มือหนึ่งนะครับตะแกรงฉีกนะครับในแบรนด์ของ PN Audio นะครับพิเนตคำมีภักดีนะครับ เฟสบุ๊ก นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับโทรสอบถามได้นะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านเล็กๆนะครับร้าน คุณภาพอีกร้านหนึ่งนะครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สูตร บี วี นะครับ บี วี ก็มีนะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นสูตร บี วี นะครับเป็นแบรนด์ PN Audio เหมือนกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้าอื่นนะครับ ไฟพานะครับเหลืออยู่หกโคมนะครับสำหรับ ที่วันนะครับหกโคมนะครับเป็นรหัส ดี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับสำหรับสำหรับตัวนี้นะครับโคมละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น rack นะครับ rack ตัวนี้จะเป็น rack แปดหลุมนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเฉพาะ rack นะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ อาร์ จี บี นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับอันนี้ อาร์ จี บี นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ rack ก็ราคาเท่ากันนะครับตัวนี้ rack ก็สิบหลุมนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว rack เปล่านะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องปรุงนะครับ ในส่วนของ อี คิว นะครับเครื่องปรุง อี คิว ก็มีนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา อี คิว นะครับไม่ว่าจะเป็นสไลด์สองชั้นนะครับสไลด์สั้นสไลด์ยาวมีให้ท่านเลือกนะครับ ราคาถูกๆนะครับ สำหรับสินค้ามือสองนะครับ ขอ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ ก็มีนะครับ Modify นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเขียวนะครับ Modify หน้าเขียวนะครับตัวนี้ราคาที่ สามพัน บาทนะครับสำหรับตัวหน้าเขียวนะครับ สไลด์ก้านยาวนะครับสำหรับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ cross นะครับสองทางสามทางนะครับเมกาเทคนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบน้ำเสียงตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สอบถามได้นะครับผมฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอ ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมเป็นตู้ ตู้ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตู้ Stage Pass นะครับเป็นแบรนด์ของ Yamaha นะครับแปดนิ้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ หรือว่ายังมองหานะครับสภาพสวยๆนะครับมีอยู่หนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ผมได้มีโอกาสได้หยิบยกมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เป็นตู้มี power amp ในตัวนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับกลางแหลมนะครับสำหรับตัวนี้สวยๆนะครับสภาพสวยงามนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหานะครับตู้ Stage Pass นะครับเป็นตัว แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คู่นี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นตู้ หก นิ้วแปด นิ้วนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นตู้ แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้มี power amp ในตัวนะครับ เป็นลำโพงสองทางนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ power mix นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ มี power mix ในตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตู้สองทางนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ หรือว่ายังมองหาสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ตู้แท้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ สภาพสวยงามนะครับ ตู้ยามาฮ่าแท้นะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เป็นตู้ ก็ถือว่าเป็น ค่ายดีค่ายดังอีกค่ายหนึ่งนะครับยามาฮ่านะครับสำหรับท่านไหนที่ ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับ ตู้ชุดร้องคาราโอเกะได้นะครับ เล่นดนตรีสบายๆสะดวกสบายนะครับ ก็จะมีแต่ละ channel นะครับ บอก แต่ละ channel นะครับ เล่นเพลงนะครับ กีตาร์มีไมค์นะครับ ผม สำหรับท่านไหนมีคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เขาบอกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้แบรนด์นี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวเสียบนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Jack Phone นะครับ มีให้ทั้งสองระบบนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ High Low นะครับผมแต่ละ channel นะครับ สวยงามนะครับใช้งานปกตินะครับอีกฝั่งนึงนะครับก็จะบอกแต่ละสัญลักษณ์นะครับแต่ละช่องนะครับใช้ปรับการทำงานนะครับของฝั่งนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับตู้ ยามาฮ่านะครับขนาดแปดนิ้วนะครับคู่ละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ